เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เจ้าจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน
จากบทกลอนบทนี้ทำให้กลุ่มนิสิตนักศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษาในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างทั้ง 14 สถาบันมองเห็นถึงความสำคัญในการสร้างจิตสาธารณะให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อปลูกฝังให้มีจิตสาธารณะโดยการจัดโครงการ U Network สัมพันธ์ครั้งที่ 1 ตอน สอนสร้างเติมยิ้มสู่ชุมชน ณ โรงเรียนบ้านซำตะเคียน อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ระหว่างวันที่ 18-22 มีนาคม พุทธศักราช 2554 เพื่อสร้างการศึกษาให้เยาวชนในชนบทเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถพร้อมรับสถานการณ์ของสังคมในปัจจุบัน การพัฒนาสถานศึกษาให้พร้อมต่อการเรียนรู้โดยดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญต่อการศึกษาและร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นให้เข้มแข็ง รูปแบบกิจกรรมค่ายอาสาของเราแบ่งกิจกรรมออกเป็น 5 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 ผู้นำที่ดีกับการสร้างสรรค์กิจกรรม เป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การเป็นผู้นำที่ดีควรมีทักษะการพูด มนุษยสัมพันธ์กับผู้อื่น การประพฤติปฏิบัติตนตามกาลเทศะ เมื่อใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่น กิจกรรมที่ 2 โดยแบ่งกิจกรรมออกเป็น 5 ด้านดังนี้ 1. ด้านการบำเพ็ญประโยชน์ เป็นการร่วมมือร่วมแรงกันระหว่างนิสิตชาวค่ายกับชาวบ้านในการสร้างอาคารคุณธรรม จริยธรรม อีกทั้งร่วมกันซ่อมแซมอาคารเรียน และการสร้างฐานองค์พระพุทธรูป 2. ด้านการส่งเสริมการศึกษา เป็นการให้ความรู้แก่นักเรียนด้านภาษาไทย การอ่านออกเสียง ด้านทักษะการคำนวณ ทักษะการใช้ชีวิต ฝึกกระบวนการความคิดอย่างมีระบบส่งเสริมกระบวนการความรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เพื่อเป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อ อีกทั้งให้ความรู้เรื่องเพศศึกษา แนวทางการศึกษาต่อ และสถานศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น 3. ด้านการส่งเสริมสุขภาพ เป็นการให้ความรู้สุขอนามัย ตรวจสุขภาพพื้นฐานเบื้องต้นให้แก่ชาวบ้าน แลกเปลี่ยนเรียนรู้สมุนไพรในท้องถิ่น 4. ด้านการส่งเสริมการประกอบอาชีพ เป็นการให้ความรู้ด้านการทำเกษตร ด้านการทำไร่ ยางพารา การทำพริก ไร่ข้าวโพด และสวนผลไม้ โดยการให้ความรู้ในการทำปุ๋ยชีวภาพ อีกทั้งให้ความรู้ด้านการบำรุงสภาพดิน ให้แก่ชุมชน 5. ด้านการส่งเสริม ศิลปะ วัฒนธรรม กีฬา ดนตรี และนันทนาการ เป็นการให้ความรู้ทักษะกระบวนการ ในการเล่นกีฬาฟุตบอลอย่างถูกต้อง รวมทั้งร่วมการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น การพัฒนาสื่อสารการเรียนการสอน การนำศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นมาปรับใช้ตามความเหมาะสมของท้องถิ่นของตนเอง
กิจกรรมที่ 3 เปลวไฟแห่งสัมพันธ์ เป็นกิจกรรมการแสดงละครร่วมกันของสมาชิกเครือข่าย โดยแบ่งเป็นแต่ละกลุ่มสีต่างๆ เพื่อเชื่อมสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิกเครือข่าย U Network และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำกิจกรรมต่างๆของแต่ละสถาบัน อีกทั้งกิจกรรมมหาชนชาวค่าย เป็นการคัดเลือกตัวแทนจากแต่ละกลุ่มสีในการแสดงความสามารถ เสริมสร้างศักยภาพความเป็นผู้นำ การกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง รับฟังความคิดเห็นของส่วนรวม การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และการปรับตัวให้เข้ากับสังคมในปัจจุบัน กิจกรรมที่ 4 รวมใจเป็นหนึ่ง เป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน โดยการมีส่วนร่วมของสมาชิกเครือข่าย นักเรียนและชาวบ้าน แบ่งเป็นแต่ละกลุ่มสี อาทิเช่น กีฬาวิ่งเปรี้ยว เก้าอี้ดนตรี วิ่งกระสอบ และการแข่งขันฟุตบอลเป็นต้น เพื่อเชื่อมสัมพันธ์อันดี การมีส่วนร่วมและให้ความสำคัญในการพัฒนาความเจริญของชุมชน รวมถึงการเพิ่มความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและชุมชน กิจกรรมที่ 5 ลูกยางพริ้วไหว เป็นกิจกรรมการมอบธงตราสัญลักษณ์ความเป็นเจ้าภาพในการจัดโครงการครั้งต่อไป ในการสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อการพัฒนาสังคมและพัฒนาท้องถิ่น อีกทั้งเป็นเวทีสรุปกิจกรรมการเรียนรู้ของสมาชิกโครงการในแต่ละด้าน ฝึกทักษะความเป็นผู้นำ การกล้าแสดงออก การกล้าแสดงความคิดเห็น รวมทั้งร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การทำงานเป็นทีม การปรับตัวให้เข้ากับสังคม และการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่น โดยยึดหลักมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับการสร้างสรรค์กิจกรรม
อนาคตอยากเป็นนายกครับ จะได้ช่วยพัฒนาประเทศครับ
อนาคตของหนูอยากเป็นห
เด็กเอ๋ย เด็กเอ๋ย เจ้าเด็กน้อย เฝ้าแต่คอยมองดาวบนฟ้าไกล บนฟ้าจะงดงามสักเพียงไหน อยากจะบินบินบินไปให้ถึงดาว แต่ในความจริงวันนี้ที่เป็นอยู่ ได้แค่เพียงเฝ้ามองดูดาวบนฟ้า จะมีใครเห็นใจและเมตตา จะนำพาสิ่งที่เจ้าขาดหายไป สายตาแห่งความหวังของน้องๆ รอคอยความช่วยเหลือจากทุกท่าน หนึ่งความช่วยเหลือของท่านจะช่วยสานฝันของน้องได้เป็นจริง
ความสำนึกต่อเพื่อนไทย ไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู